ทำอะไรเอ่ย ทำอะไร C เหรอ
อันนี้ A ใช่ไหม
A ใช่ไหมลูก
อันนี้ C or A?
C.
C.
C โอ้ทำการบ้าน ว้าว คนเก่ง คนเก่งทำการบ้านแล้ว ไปโรงเรียนวันแรก
Okay. And the C goes to where? C is for
C?
Cat.
Okay.
ว้าว C is for cat.
So bring C to the cat, okay? Oh, camera, C.
C camera too.
So you can use this hand. Try to come on this side because her hand, left hand, left hand. And cat too.
อ๋อ C to camera.
นี่ cat ด้วยอันนี้ cat ด้วย Ooh, like that.
Yes.
Okay, now do the K and you can color the picture, okay? Do K. K is for
Kangaroo.
Kangaroo. K is for kitten, kite, kettle.
No.
No.
<laughs> เจลินทำสวยๆลูก ทำสวยๆทำใหม่ลูกทำใหม่ลูก
อันนี้ Down, up, อันนี้ and down. Loop. Down, up, อันนี้ loop, like that. Now do this one, okay? Down, up, around. There you go. Now do the next one. Okay.
ว้าว เก่งจังเลย เสร็จแล้
Now you can color.
ว
Let me see you draw C right here. One C.
อันนี้ระบายสี
One C. One C. There you go. Okay.
ไหนมาไม่ดูสิว้า
เฮ้ย Good job.
ว เก่งมากเล ย
Okay, now you can color the picture. What letter is this?
Let me color this.
There you go. You have all the colors.
Let me color this.
Okay, color.
เจลิน come to color this. เจลิน มาระบายสีอันนี้แล้วลูก เจลิน Teacher say have to do this one, okay? Come on.
I look.
What you doing?
My Mickey.
Have to color this angel. You see? จะเสร็จไหมนี่วันนี้ระบายสีเอ่ยไหนมาไม่ดูไหนมาไม่ดู เจลิน come on. อันนี้อะไรภาษาไทยเหรอไหนมามีดูภาษาไทยสิในภาษาไทยถึงหน้าไหนแล้วอะ
อันนี้
อันนี้อะไรเอ่ย
ไม่เข้าใจ
ลากเส้นโยง ภาพที่ควรปฏิบัติไปหา
Hold
No.
และภาพที่ไม่ควรปฏิบัติไปหา
Okay.
โอ้ที่ say
อันนี้โอเคอันนี้ไม่โอเค Alright.
ใช่ And you can yes.
Come to this side นะ Okay. Yep, the same photo. Okay, now, is this run down the stair okay or ไม่ okay?
Okay.
Okay, ไม่ okay. So นี้ no ไม่ไม่ทำ
ไหนดึงไปตรงไหนอันนั้นไม่ดีไปทำไปทำไปตรงไหน
อันนี้ okay?
ลูก
Okay, so he okay can bring to okay. No, I have to bring here. อันนี้ okay. Okay. อันนี้ไม่ okay ไม่ okay. No, อันนี้ไม่ okay. Okay อันนี้โอเคไหม Okay, so do ไม่โอเคอันนี้โอเคไหมโอเคไหม
Okay.
โอเค
เจลินทำไมแอบตดล่ะลูก You fast.
เสร็จแล้วเสร็จยัง
เสร็จแล้วการบ้านหน้าเดียว อันนี้การบ้านเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอเค
อันนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรเออไม่ทำอันนี้ชื่ออะไรโอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอเคกินขนม
ว้าว เสร็จแล้วกินขนมได้ไหมคะ อ้าว กินได้นะเออ
Nine.
เสร็จการบ้านแล้วกินขนมได้แล้วจ้า พรุ่งนี้มีการบ้านอีกไหม ว้าว ให้มามิถือ อุ้ยอะไรนี่เอ่ย ว้าย
Open for you.
Can mommy eat?
Here. Yeah, here.
มามิอยาก กินอะ
And squeeze the bubble once you go upside down, okay? Just squeeze the bubble.
ใส่นิดเดียวนะ
Squeeze, there's a bubble. Squeeze this, squeeze this. Oh, oh. No, เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมาไม่มันหกแล้วเดี๋ยวมามิเช็ดให้ลูก
Clean your book, Jaylin. No.
เสร็จแล้วว้าว อร่อยแล้วสิ คนเก่งทำการบ้านเสร็จแล้วได้กินขนมแล้ว อร่อยไหมลูก